ไม่ได้เรียน
แซ่บบอแซ่บบอ
นี่มามัธยม
นัวอีหลีหวะ
ป้า
เต็มเต็มเต็ม
ผมจะว่ามันหลายบ่ได้บ่
เต็มเต็ม เต็มเต็ม
ได้
เต็ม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 มานัวบ่
เดี๋ยวมื้อนี้เส้นกับมาเส้นกับพี่ Nikky เด้อ
ว่านัวบ่
แต่ว่าส่วนมากที่พี่ Nikky เอามาให้กินแต่ละอย่างก็แซ่บๆกันทั้งนั้น
แซ่บแล้วบ่แซ่บสิกินเป็นหยังเนาะเฮาเป็นคนถือแป้งโมโหเด้อแต่ว่าขอแซ่บไปก่อน มื้อนี้นะคะอีสานพาเพิ่นพาสิกันเด้อ
มาเต็มเต็มเบิ่งเต็มเบิ่ง
แซ่บบ่
อยากกินเลย
มาเดี๋ยวนี้อย่างนั่งท่านจะกินก็แซ่บแล้ว
มันเป็นอย่างมันนัวแบบนี้เนาะโว้ยซิมอีกเทื่อนึงบางเทื่อเมื่อกี้ลิ้นอาจจะบ่ค่อยดี
เดี๋ยวมันกับแฟน
เอาลองใหม่ลองใหม่เอาลองของกันลองของกันเอาเอวีน้ำเอาเอวีน้ำมา
ปาด
มาขยับมาเนี่ย
คำแรกมันจะนัวเลยตัวนี้
เอามาทำยังไงด้วย
โอ้ยยังไงเอามันใหญ่พูด
มืออื่นทองใหญ่ๆซ้ำมันแซ่บไปว่ะเอวีแซ่บอยู่บ่เอามาเลยแต่ม้วนมันซิมเบิ่งโยมาเร็ว
มานี่เด้อ
รอให้เรียก
น้อยเลยน้อยเลยเอาลองซิมเบิ่ง
ได้บอกครับได้บอกครับ
ซิมเบิ่งแซ่บป่ะ
แตงโมนมโตค่ะ
ตัวนะตัวนี้เลย เอาความจริงนะอย่าโกหก
ปูติด
แซ่บบอกแซ่บ แซ่บบ้า
แซ่บบอนัวบอ
นัวเลยอ่ะแม่
นัว
เยอะมาเยอะมา
มามาพี่โยพี่โย
เยอะเยอะมากินมากเยอะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ซิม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 
นี่นะคะ อร่อยที่สุด
เอาอันนี้
อันนี้เหรอ
ใต้ใต้
นี่นะ
อันนี้ทางใต้
ร่อยร่อยอย่างแรง
เออ
ร่อยอย่างแรง
ใต้ใต้
ยังไม่ได้กินทีนี้
เออ
ผมลื้อ
วิจารภาษาใต้
ยึดแมงเลย
แม่
พี่แตงโมซิมคำเดียวยกจานบอกว่าแบ่งให้แดง
ตั้งให้เพื่อนตั้งให้เพื่อน เออ
พี่ลืม
ไม่อร่อย ดูเนี้ยกินข้าวที่ไหนไปแล้วโอ้ยเนาะ
บอกว่าอย่าทะเลาะ
อายด้วยเนาะ ปีหน้าบ่มีจ้างมาจ้างรถแล้วพวงวดนะอ่ะเอาไปว่าต่อไปเป็นเมนูซิมปูนะคะ
อ๋อเหนียวไก่ไว้
แต่ปากลาย
น้อยเลยตอนนี้เราแจกจ่ายนะเดี๋ยวรอ
เขากินแต่เส้นอย่างเดียวแล้วเขาต้องยำปูพอ
รอแม่นแล้ว
ดังกวกแต่
น้อยอยู่บ่น้อยอยู่บ่
อันน้อยเลย
ป้อนแน่ป้อนแน่
เอาป้อน
ป้อนแน่ป้อนแน่
ขอแบ่งหน่อยได้ไหมคะ
ป้อนแน่ป้อนแน่ป้อนแน่
ขอแบ่ง
ป้อน
ป้อนป้อนแน่ป้อนแน่ป้อนแน่
พูดถึง Nikky นะ
ป้อนแน่
ยำปูยำปู
เอา
ป้า
ภาษาใต้ภาษาใต้ว่าแซ่บแซ่บบ่
เ
เอา
เต็มบ้าเลย
เดี๋ยวถ้ามีเมนูอื่นมานะคะเดี๋ยว Nikky จะชิมให้ดูนะคะรับประกันว่าวันนี้แซ่บไปนี้ทองปแตกบกลับบ้านไปเลยเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย